สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคยนะ แล้วก็คลิป Situationship นะคะ อี พี ที่ สามสิบเก้า นะคะ <laughs> อ่าแล้วก็จะมาอ่านไพ่เหมือนเดิม วันนี้จะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ เค้กไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไร <laughs> ด้านหลังจะประมาณนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นภาพแบบสวยๆหน่อย แบบนี้นะคะ อันนี้ Chariot โอเค เค้กก็จะสับไพ่แล้วก็ตัดออกมาครึ่งหนึ่งแล้วก็อ่านเหมือนเดิมนะคะ เรื่องราวมันอาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ถ้ามันตรงเนาะก็เป็นเรื่องในอดีต หรืออาจจะเป็นเรื่องอนาคต หรือว่าอาจจะกำลังเกิดขึ้นณตอนนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ยังไงก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะ คลิปนี้เนาะเรา อัดในวันที่หนึ่งมกรานะคะ วันนี้เค้กว่าง เค้กก็จะนั่งทำคลิปไปเรื่อยๆจนกว่าเสียงจะหายนะคะ <laughs> เสียงหายคือหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย โอ้ โอเค แป๊บนึงนะ เอาครึ่งหนึ่งนะ เริ่มเลยนะคะ อืม อ่า <laughs> ถ้าสมมุติว่า เล่าเลยดีกว่า ตัวเขานะคะ เขารักคุณ เขารักคุณ เขาเคยสงสัยเหมือนกันว่า ว่าจริงๆแล้วอะ เขาอยากจะมีแฟนจริงๆไหม อยากจะมีความสัมพันธ์ที่มันแบบมีแฟนมีคู่อะแบบชัดเจนจริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเขายังอยากเป็นโสดอืมแต่พอเขาได้แบบได้เรียนรู้คุณรู้จักคุณมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอะ เขาตอบตัวเองได้แล้วว่าเขารักคุณ นี่คือคำตอบ เขาไม่แบบไม่งงไม่คิดมากอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขารักคุณนะคะ แล้วก็ คุณเองอ่ะ คุณค่อนข้างที่จะ เอาจริงๆตัวคุณก็พลังงานดี ไพ่คุณใบแรกเนี่ยคือ The World แล้วก็ The Strength คุณเป็นผู้หญิงที่ ที่ครบเลย คุณเก่งทั้งงานในบ้านนอกบ้าน งานนอกบ้านน่ะ คุณน่าจะมีตำแหน่งมีหน้าที่การงานที่ดีด้วยอะค่ะแบบมีลูกน้องมีคนนับหน้าถือตาอะไรประมาณนี้มีคนเคารพมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณเป็นคนที่เก่งในแบบที่ว่า คุณอาจจะเดินทางบ่อยด้วยนะ แบบท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย เที่ยวต่างประเทศเที่ยวในประเทศ เป็นคนที่ค่อนข้างเก่งอะค่ะ เป็นคนที่ที่รู้ว่าเวลาไหนควรจะแข็งแกร่ง เวลาไหนควรจะออดอ้อน น่ารักอ่อนโยน อะไรอย่างเงี้ย คุณเป็นคนที่สามารถออกคำสั่ง ให้คนทำตามคำสั่งได้ มีวิธีพูดกับคน แล้วก็คุณสามารถเป็นผู้ผู้ฟังที่ดี รับฟังแล้วก็ปลอบใจคนที่กำลังเศร้าหรือว่าอกหักอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน คุณเป็นคนที่ครบอะ เก่งแล้วก็ครบ เขาก็เลยรักคุณไง ตัวเขาเนี่ย สิ่งที่เขาชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณเป็นคนที่ใช้คำ เป็นคนที่ฉลาดแต่ไม่อวดฉลาด smart but not too smart smart but not too smart แบบ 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 รู้จักใช้คำพูด เป็นคนที่เก่งแต่ไม่พูดมากอะค่ะ ไม่ ไม่อวดเก่ง เออ อะไรประมาณนั้นน่ะ แล้วก็รู้ว่าตอนไหนควรที่จะทำอะไร ไม่ควรทำอะไร ควรที่จะปล่อยให้คนนี้ได้แสดงศักยภาพ คนนั้นได้ทำอันนี้อะไรประมาณนี้ เคสรู้สึกว่าคุณกับเขาน่าจะมีความข้องเกี่ยวกันในเรื่องของหน้าที่การงานด้วย คิดว่านะ เออ ตัวคุณน่ะแอบคิดว่าตัวเองอ่ะ คือคุณน่ะแอบไม่มั่นใจในตัวเอง ในเรื่องของรูปร่างหน้าตาหรือว่าร่างกาย คุณอาจจะคิดว่า เฮ้ย ฉันอ้วนไป ฉันแต่งเสื้อผ้าแนวนี้ไม่ได้ เฮ้ย ฉันสะโพกใหญ่ไป ฉันใส่กางเกงยีนไม่สวย อะไรอย่างเงี้ย คือคุณ คุณจะมีความกังวลบางอย่างเกี่ยวกับร่างกายของตัวเอง ว่าแบบคุณแต่งตัวในแบบ แบบใดแบบหนึ่งอ่ะ ไม่สวยเหมือนผู้หญิงคนอื่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นความกังวลของคุณเอง ซึ่งตัวเขาอ่ะไม่ได้คิดแบบนั้นเลยนะคะ เขาไม่ได้คิดแบบนั้นเลย แล้วเขาก็รู้สึกว่าทุกๆคนน่ะ มีความ มีความแตกต่างในเรื่องของความสวย มันเอาอะไรมาเป็นมาตรฐานหรือเอามาวัดไม่ได้หรอกว่า ว่ามันต้องตาแบบนี้คิ้วแบบนี้ รูปหน้าแบบนี้ถึงจะเรียกว่าสวยอะไรเงี้ย ไม่เกี่ยวนะคะ เขาอ่ะ เขาไม่ได้มองคุณแบบนั้นเลย เขามองว่าทุกคนน่ะมีความสวยมีเสน่ห์ในแบบของตัวเองอะนะคะ คนคนเนี้ย แล้วก็ คุณเองอะก็มองเขาในแบบที่เขาเป็นเขา ในแบบที่ว่า ไม่ ไม่ใช่เด็กๆอะ แบบ ไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่อะ คือ คือเค้ก เค้กได้ ได้ฟีลที่แบบคุณ ให้เกียรติเขาแล้วก็ ค่อนข้างจะเคารพการตัดสินใจของเขา อันนี้เป็นเป็นความรู้สึกที่ที่ได้มาจากไพ่ใบเนี้ย คือเค้กรู้ว่า คือไม่รู้ว่าเขาอายุเท่าไหร่ แต่ว่าเขาเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่คุณ ให้เกียรติ และถ้าเขาพูดอะไรคุณก็จะฟังเหมือนกันอะไรประมาณเนี้ย อืม โอเค ตัวเขาค่อนข้างที่จะมั่นคงพอสมควรนะ ในเรื่องของหน้าที่การงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอๆกันแหละ เค้กว่าทั้งคู่ คือจากไพ่เนี่ย เอาจริงๆตัวทั้งสองคนนะคะมั่นคงทั้งสองคน แต่คุณจะมั่นคงมากกว่าในเรื่องของความรู้สึก เครู้สึกว่า คุณน่ะ รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ไม่ต้องการอะไร และคุณรู้ว่าใจคุณน่ะรู้สึกยังไง แต่เขาอ่ะ เขาเพิ่งรู้ <laughs> เขาเพิ่งรู้ เพิ่งรู้ใจตัวเองว่าตัวเองรู้สึกยังไง เขาได้สอง สองไม้ใช่ปะ Two of Wands คุณเป็น Three of Wands คุณคุณพร้อมมากกว่าเขาในความสัมพันธ์เนี้ยคือคือถ้าสมมติว่ามันจะต้องเริ่มความสัมพันธ์กันใช่ปะคุณพร้อมมากกว่า เออ เขาเนี่ย มีแผนในหัวเยอะเลยนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ เค้กมองว่าถ้าเขาเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีเนาะ ถ้าเขาหน้าตาดีด้วยเนี่ย เขาน่าจะแน่นอนแหละ คุณมีครบขนาดเนี้ยทำไมเขาจะไม่ชอบคุณ ถูกไหม แล้วเขาชอบทุกอย่างที่เป็นคุณด้วยนะ เท่าที่เราอ่านไพ่กันมาเนี่ยเนาะ เขาส่องคุณในโซเชียลมีเดียด้วยนะคะ ส่องเรื่อยๆ ส่องตลอด ว่างจากการทำงานก็ส่อง นะคะ แล้วเวลาคุณโพสต์อะไรก็ตามลงบนโซเชียลมีเดียเนี่ย คือคุณเป็นคนที่ ไม่ต้องโชว์เยอะก็ดูเซ็กซี่ แบบบางคนอาจจะต้องใส่แค่บิกินี่แบบ two piece เนาะ สองชิ้นบนล่างถึงจะดูเซ็กซี่ แต่คุณอาจจะแค่ใส่เสื้อปาดไหล่สีขาวธรรมดา แล้วก็นั่งทานข้าว แต่คุณดูเซ็กซี่ในสายตาเขาอะ เออ คุณ คุณ คุณมีแรงดึงดูดหลายๆอย่าง ที่ทำให้เขารู้สึก รู้สึก สนใจอะค่ะ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ คุณกับเขาน่าจะเกี่ยวข้องกันในเรื่องของการทำงานแน่เลย เค้กมีความรู้สึกในเรื่องของคนต่างชาติด้วย ต่างชาติอะ ต่างชาติต่างศาสนา อาจจะเป็นเขาที่เป็นคนต่างชาติ เค้กบอกเลยนะว่าคนคนนี้จริงจังมาก ไม่ว่าเขาจะพูดหรือไม่พูด แต่เขาวางแผนไว้หมดนะคะ แล้วก็จริงจังมากๆ ไม่ยอมเลิกลาง่ายๆด้วยนะ อืม ตัวคุณเองอะ น่าจะแสดงออกเหมือนกันว่าคุณน่ะเป็นคนที่ชอบคนจริงจัง ไม่ชอบอะไรเล่นๆ เป็นคุณน่าจะแสดงออกให้โลกรู้ไปเลยว่า ถ้าจะเข้ามาจีบฉันมาคุยกับฉัน มีเสียงสวดอีกแล้วอะ คือคือเขาเขาสวดมนต์ เมื่อกี้มีเสียงเขาสวดมนต์นะคะเอ่อคราวนี้ตัวคุณเนี่ยน่าจะเป็นคนที่แสดงออกชัดเจนว่าคุณไม่ได้ต้องการคนที่จะเข้ามาคุยกับคุณแค่เล่นๆ แบบถ้าเข้ามาเป็นแบบลองคุยคุยกันก่อนคุณจะแบบ no no bullshit แบบไม่เอา ถ้าจะถ้าจะคุยก็คือโอเคเดี๋ยวเราจะมาศึกษากันนะแล้วก็เป็นแฟน แล้วก็คบหา เป็นแบบคนที่ traditional อะค่ะแบบสถานะคนคุยเหรอเป็นไปทำไมอะก็ถ้าจะศึกษาดูใจก็เป็นแฟนสิแล้วศึกษาดูใจอะไรประมาณนี้นะคะคุณแบบแสดงออกแสดงออกชัดเจนเลยว่าคุณไม่เอาอะไรที่มันแบบเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยไร้สาระ คือไม่เอาเลยเออประมาณนั้น ตัวเขานะคะ อืม คือ ความคิดเขาเนี่ย เขาคิดว่าตัวเขาอะ มีอะไรบางอย่างที่มันไม่เท่าเทียมกันกับคุณในเรื่องของความ ความฉลาดอะไรอย่างเงี้ยแบบ มันมีบางสิ่งบางอย่างหรือบางเรื่องที่คุณเก่งกว่าเขา เออเขาเขารู้สึกอย่างนั้นอะนะแบบเขาเก่งไม่เท่าคุณอะในในบางเรื่องบางอย่าง เช่นคุณอาจจะเข้าสังคมเก่งมากกว่าเขา หรือคุณอาจจะ อ่านคนออกอ่านคนได้เก่งกว่าเขาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ในขณะที่ในสายตาคุณน่ะ คุณมองว่าเขาเป็นคนที่ มีเสน่ห์มาก มีคนเข้าหาเยอะมาก ใครๆก็ชอบเขา เออคุณมองว่าเขาเขาเขาน่าจะมีคนคุยเยอะเขาน่าจะมีตัวเลือกเยอะมีช้อยส์เยอะอะไรอย่างเงี้ย เขาค่อนข้างชัดเจนกับตัวเองมากเลยนะว่าเขาแบบ สายตาเขาไม่มองคนอื่นเลยไม่มองคนอื่นเลย ตั้งแต่เขารู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณว่าเขารักคุณอ่ะเขาไม่มองคนอื่นเลยนะคะคนคนเนี้ยแล้วก็คือ ไม่มองหาที่ติในตัวคุณเลยก็คือไม่มีที่ติ เออในสายตาเขาเขาเขามองคุณคือไม่มีที่ติเลยแล้วก็ คุณน่ะ คิดนะว่า คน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 แบบ คนแบบเขาอ่ะน่าจะต้องการ น่าน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างพิกกี้ แล้วก็เรื่องมากเลือกมากเขาน่าจะ เขาน่าจะชอบผู้หญิงที่เป็นแบบ Queen of Cup อะเป็นแบบ นุ่มๆนิ่มๆ เป็นแบบว่าเป็นคนที่แบบ สวัสดีจ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณนะคิดว่าตัวเองอะไม่ใช่คนแบบนั้นแบบไม่ไม่ใช่คนแบบแบบที่แบบ nurturing อะค่ะแบบแบบ ใจดีอะไรอย่างเงี้ยคุณคุณคิดว่าคุณไม่ใช่ไม่ใช่สายเนี่ยไม่ใช่สายหน่อมแนมมาคุณเป็นสายลุยอะไรอย่างเงี้ยเป็นสายแบบ working woman อะทำงานไม่ใช่คนที่แบบอยู่บ้านทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าให้ทำคุณก็ทำได้แต่คุณจะแบบถ้าเลือกได้ก็จะแบบ prefer ทำงานนอกบ้านมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเลือกที่จะทำงานนอกบ้านมากกว่า เขาชัดเจนจริงๆนะดูสิ คือเนี่ย ไม่ไม่คิดมาก ไม่ไม่คิดมากในเรื่องที่ว่ารู้สึกยังไงอ่ะเขาเขาไม่คิดมากอยู่แล้วเพราะเขารู้แล้วว่าเขารู้สึกยังไง เขามีตัวเลือกตัวเลือกไม่มีค่ะ ไม่มีตัวเลือกตัวเลือกเลย เขาเลือกแล้ว แล้วสายตาเขาอ่ะ คุณเหมือนแอปเปิลอ่ะ แล้วเขาก็แบบสายตาเขาจ้องอยู่ที่แอปเปิลอะไรอย่างเงี้ยแอปเปิลในสวนในเอ่อ เรื่องของอาดัมกับอีฟอ่ะ เออ มีแอปเปิลใช่ไหมแอปเปิลสีแดงอะไรเงี้ยเขาก็จะมองแอปเปิลคุณคือแอปเปิลลูกนั้นที่เขาอยากกิน อืม เขารู้สึกว่าถ้าคุณ เอ่อ เออคุณน่ะรู้สึกว่าเขาอ่ะต้องการผู้หญิงแบบนี้ใช่ไหมผู้หญิงที่แบบ อยู่บ้านเป็นแม่บ้านรักเขาดูแลเขาทำนั่นทำนี่ให้เขานั่นนี่แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ตอบโจทย์เขาอ่ะในในเรื่องนั้นอะไรเงี้ยแล้วจำได้ไหมว่าตัวเขาเองอ่ะก็คิดว่าเขาไม่ตอบโจทย์คุณในบางเรื่องเหมือนกัน แล้ว <laughs> คุณยังมองอีกว่า เขาอ่ะ เขาเขาดูเป็นคนที่เจ้าชู้เนาะในสายตาคุณเป็นคนมีเสน่ห์เจ้าชู้มีคนคุยเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่า คุณคุณคิดว่าถ้าเขาเจ้าชู้แบบเนี้ยวันใดวันหนึ่งถ้าเขาแต่งงานอ่ะเขาก็คงจะเปลี่ยนตัวเองไปเป็นคนที่แบบ เป็นพ่อที่ดีเป็นพ่อที่น่ารักดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยแล้วก็คิงกับควีนก็คู่กันอะไรประมาณเนี้ยซึ่งคุณคิดว่าคุณน่ะไม่ใช่คู่เขาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นี่คือสิ่งที่เขาคิดกับคุณนะคะ Ten of Pentacles แต่งงานสร้างฐานะเอาเงินมาชนกันอะไรอย่างเงี้ยเอาเงินมารวมกันสร้างฐานะด้วยกันแล้วก็มีลูกด้วยกันอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็คุณมองว่าเขาเนี่ยถ้าเขาเจอคนที่ใช่เขาจะตัดสินใจแบบมีฟงมีแฟนอะไรอย่างนี้เนาะ เครู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ย คุณรักกันชอบกัน แต่คุยกันน้อยมาก คุณกังวลด้วย ไม่ไม่ใช่กังวลคุณคุณรู้สึกว่า คุณเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนเก่าๆในชีวิตเขาอะถ้าเขาเคยมีแฟนแล้วคุณไปรู้ว่าเขามีแฟนแล้วแบบเป็นยังไงทำอะไรคุณเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับแฟนเก่าเขา ซึ่งเขาไม่อยากให้คุณเอาตัวเองไปเปรียบเทียบนะเพราะเขาจะไม่กลับไปคืนดีด้วยหมายถึงว่ากับคนเก่าๆอะเขาจะไม่กลับไปคืนดีด้วยนะคะแล้วก็ ไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากให้คุณรู้ด้วยนะว่า เขาอยากให้คุณรู้ด้วยว่า เขาไม่ได้ต้องการคนที่สมบูรณ์แบบแบบ The Empress เขาไม่ได้ต้องการคนที่อยู่บ้านเลี้ยงลูกอะไรขนาดนั้น คุณเป็นตัวคุณนั่นแหละ ชอบทำงานนอกบ้านก็ทำ กลับมาบ้านไม่ต้องทำกับข้าวก็ได้ก็สั่งสั่งมากินอ่ะ <laughs> ก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลยแต่ถ้าวันหยุดโอเคอยากทำช่วยกันทำก็ได้ เขามองว่าอะไรที่สังคมกำหนดไว้ว่าผู้หญิงจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ติ๊ดติ๊ดติ๊ดต้องทำงานบ้านต้องอยู่บ้านดูแลอะไรนะ เขาบอกว่าไม่จำเป็น คุณเป็นตัวคุณนั่นแหละ ไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็น คือเขาเรียกอะไรนะ สเปคเขา บรรทัดฐานของเขา ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนผู้ชายคนอื่น คุณเป็นคุณนั่นแหละ เขาชอบคุณที่คุณเป็นแบบนั้น บางทีอ่ะ คุณเครียดนะ ว่าแบบ ก็คุณเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนรักเก่าเขาอะ แล้วคุณก็เครียดด้วยว่าตัวเองแบบไม่เหมือน ไม่ดี ถ้าคนรักเก่าเขาเป็นคนที่ หน้าตาดี หุ่นดี ชอบทำอาหาร มีคนมาแบบ กดไลค์ คอมเมนต์รูปเยอะอะไรอย่างเงี้ย คุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันจะเอาอะไรไปสู้เขาวะ อะไรประมาณเนี้ย นี่มันเป็นกองแอบชอบอีกแล้วเหรอ ทั้งสองคนแอบชอบกันอย่างเงี้ยเหรอ แต่คิดว่าคุณสองคนคุยกันแล้วนะ เหมือนคนคุยคุยกัน แล้ว separation แยกไป แต่ก็ยังมีคุยคุยกันบ้าง แบบ ส่องส่องคุยคุยกันบ้าง อยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ย โอเค ไม่ได้คุยกันจริงๆด้วย ไม่ได้คุยกันคือแยกๆอ่ะ เป็นแบบว่า separation อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณไม่ต้องห่วงนะ เขา เขาจะสื่อสารทุกอย่าง ให้คุณได้รู้ ให้คุณได้เข้าใจ ให้คุณสองคนได้เข้าใจตรงกัน ว่าไอ้สิ่งที่คุณคิดอะ เกี่ยวกับเขามันผิดหมดเลย และเขาก็อยากให้คุณรู้ด้วย ว่าไอ้ที่เขาคิดกับคุณ รู้สึกกับคุณจริงๆอะ มันเป็นยังไง มันคืออะไรนะคะ คุณพยายามที่จะ เวลาที่คุณคิดถึงเขาแล้วเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณพยายามที่จะหันเหตัวเองไปทำงาน ทำงานหาเงินนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย พยายามที่จะเบี่ยงเบนความสนใจอะค่ะ เออ แล้ว ในช่วงเวลาที่คุณสองคนไม่ได้คุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ย นี่คือสิ่งที่เขามองคุณ คุณแบบสวย ดูดี มีเสน่ห์ เซ็กซี่ ทำงานเก่ง เป็น working woman เป็นทุกอย่างเลยที่เขาต้องการ และเขาไม่ชอบ ที่จะเห็นคุณอยู่ใน energy นี้ ความหมายคือเขาหวง เขากลัว เขากลัวว่าจะมีคนมา มาจีบคุณ สอยคุณไปอะไรอย่างเงี้ย เค้กมองว่า มันมีคนแอบชอบคุณนะ คุณเห็นในนี้ไง อ่า ในนี้ใช่ไหม ไองานที่คุณทำ สิ่งที่คุณทำอะค่ะ มันมีคนเห็นเนาะ มีคนเห็น มีคนอยู่ใกล้ๆคุณ มีคนแอบชอบคุณอยู่ แล้วมันเหมือนกับว่าคุณเองก็รู้ว่าถ้าคุณเปิดใจคุณก็คุยกับคนคนนั้นได้ คุณก็อยู่ใน อยู่ใน อยู่ใน energy เนี่ย ที่แบบว่า เออ จะลองเปิดใจคุยดีไหม หรือไม่คุย หรือว่าจะลองรอเขาดีว่า เออ เขา เขาจะติดต่อมาไหม เพราะเขาก็ดูเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ซึ่งตัว ตัวเขาอะ เขาเขาจะติดต่อมาใช่ไหมที่เค้กบอกอะ และถ้าสมมติอันเนี้ย แต่อีกในนึงถ้าสมมติว่าตัวคุณมีปัญหาเรื่องเงินหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือมีปัญหาหรือว่ามีความฝันมีอะไรที่คุณอยากจะทำแล้วมันยังไม่สำเร็จคือคุณกำลังแบบ ลุยอย่างหนักพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะให้สิ่งที่คุณใฝ่ฝันไว้มันเป็นจริงอะค่ะ เนี่ยเขาจะเข้ามาหาคุณในแบบที่ ให้ช่วยไหม เรื่องเงินเหรอเดือดร้อนเหรอเท่าไหร่จะเอาเท่าไหร่ เขาจะช่วยเขาจะมีวิธีพูดด้วยเพราะเขารู้ว่าคนที่ทำงานเองแบบคุณอะ working woman คนที่ทำงานเองช่วยเหลือตัวเองคนที่ทำงานเก่งแบบคุณน่ะ จะไม่ยอมไม่ยอมรับการช่วยเหลือจากเขาง่ายๆนะคะเขาจะมีวิธีพูด และเขาจะเข้ามาแบบที่พร้อม support ในเรื่องของเงินด้วย เพื่อที่เพื่อที่จะให้คุณแบบทำความฝันคุณได้สำเร็จไม่ว่าคุณจะอยากมีอะไรในชีวิตคุณบ้างอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้ แต่ถ้าเขาเข้ามาแล้วอ่ะ เขาจะมาแบบที่จริงจังนะจริงจังจริงๆนะ แบบที่ว่า มาพร้อม commitment อะ commitment ในแบบที่ มั่นไว้ก่อนได้ไหม ไม่ไม่ใช่แค่เป็นแฟนด้วยนะคือคือเข้ามาชัดเจนเลยว่าเออในอนาคตเราจะแต่งงานกันนะ เขาเขามั่นใจมากเขามั่นใจมากนะคะ แล้วก็ คุณน่ะพอเขาเข้ามา คุณรู้เลยว่า ไอ้ช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ไม่ได้พูดคุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีมันไม่มีใครที่จะมาเอาชนะใจคุณได้นอกจากเขา แล้วคุณเดินหนีเขาไม่ได้ด้วยแบบคุณคุณพยายาม move on จากเขาแต่ move ไม่ได้อะค่ะอืม หลังจากที่เขาได้พูดคุยกับคุณได้เข้ามา offer เรื่องความสัมพันธ์ที่มันจริงจงจริงจังอะไรเนี่ยหลังจากที่ได้คุยกันแล้วเขารู้สึกว่า เหมือนเขายกภูเขาออกจากอกอะ เขาไม่ต้องคิดมากไม่ต้องกังวลอีกแล้วว่าคุณจะไปเป็นของใครไม่ต้องแบบมานั่งคิดมากอีกแล้วว่าแบบ คุณจะคิดยังไงกับเขาคุณจะรู้ไหมว่าเขาคิดถึงคุณจะรู้ไหมว่าเขารู้สึกยังไงคือเขาแบบโล่ง โล่งที่ได้พูดคุยกับคุณได้แสดงความชัดเจนออกไปกับคุณแล้วก็ ตัวคุณเองอ่ะคุณก็รู้สึกว่าไอ้การเริ่มพูดคุยกันครั้งนี้ในแบบที่ จริงจังเนี่ย คุณรู้สึกว่าปัญหาเก่าๆมันได้จบลงแล้ววงจรใหม่มันกำลังเริ่มขึ้น คือมันจบลงแล้วจริงๆไอ้เรื่องที่มันแบบ ที่ทำให้คุณสองคนไม่ได้คุยกันก่อนหน้าเนี่ย เค้กมองว่าตัวเขาเนี่ย อันนี้ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ เค้กมองว่าตัวเขาเนี่ยยังมีเรื่องอะไรบางอย่างเกี่ยวกับงานกับเงินอยู่ที่จะต้องทำให้สำเร็จให้เสร็จก่อน เมื่อทำสำเร็จเสร็จแล้ว คือคล้ายๆแบบถ้ามีโปรเจกต์อะไรเงี้ย คือต้องเสร็จ เออ ถ้าเสร็จแล้ว แต่งงานได้ เขาอยากแต่งงาน เขาอยากแต่งงานกับคนแบบคุณอะ เออ เหมือนตามหามานานอะ คราวนี้เค้กอยากย้อนไปตอนแรก ตอนแรกที่มันเป็น The Moon ถ้าคุณอยู่ในช่วง separation ไม่ได้พูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเขาอะไม่มั่นใจว่าเขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี เพราะอะไร เพราะว่า งานก็ต้องทำอะ เงินก็ต้องหา งานก็ต้องทำ คือมันยังมีงานที่ต้องสะสางอยู่อะไรเงี้ย ความรู้สึกกับคุณก็คือยังไม่มีเวลาคิดเลยว่าเออจะเอายังไง จะไปต่อไหม จะ จะยังไงดีอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วอะ เขาจะตัดสินใจได้ เพราะว่าความรู้สึกมันชัดว่าเขารักคุณ แล้วที่เค้กบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นการเริ่ม เริ่มต้นวงจรใหม่เพราะอะไร เพราะว่าอันนี้มันจบแล้วใช่ไหม ปัญหาเก่าๆมันจบแล้วเพราะอะไร เพราะไพ่ใบแรกของคุณคืออะไร The World นะคะ มันคือการเริ่มต้นใหม่จริงๆแบบที่พลิกเลยหน้ามือหลังมือ Big change with happiness โอเค ไพ่หมดแล้วนะคะ เรื่องราวก็จะประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะแฮปปี้เนาะ